ครับสวัสดีครับสวัสดี FC และอาจารย์ทุกๆท่านที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่นะครับผมอยู่กับผมสายดำนกเขาใหญ่ครับด้านหลังเจ้าฮาร์ดเช่นเคยครับผม
สวัสดีครับผม
พบกับพวกเราสองคนกับการต่อนกสายป่าภูเขาสูงจังหวัดเมืองกาญนะครับผม อยู่กับทริป5 วัน 4 คืนวันที่2นะครับผมซึ่งเมื่อวานก็มันมีแต้มกันไปครับผม วันนี้วันที่ 2
เมื่อวานไม่นับครับเมื่อวานไม่นับ ตบเด็ก18ไม่นับครับ
หลอกเด็กครับหลอกเด็กนี่ครับวันที่2นะครับผม ช่วงจะ7 โมงแล้วครับ
กว่าจะหาหมายได้ครับผม
เดี๋ยวให้ดูทำเลครับผมนี่ครับ ขี่รถหาหมายโอ้โหนกตื่นสายเงียบกิ๊บบรรยากาศนี่ สวยงามครับผม มีนกป่าขันอยู่ตรงนี้ครับตัวหนึ่งครับผมเดี๋ยวใส่ครับเดี๋ยวใส่นี่ครับ ทำเลสวยนะครับเป็นลานโล่งอยู่ แล้วก็นกขันอยู่ด้านนู้นครับผม อีกหนึ่งตัวครับผมแต่นก ยังเงียบอยู่นะครับผมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่ครับบริเวณโดยรอบ เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะครับผมว่าทองผาภูมิหมายที่เรามานะครับผม สภาพภูเขาสูง
นี่คือเยอะของเขาแล้วใช่ไหมครับ
แล้วก็ จากการ มาตาม มีคนบอกนะครับผมแล้วก็เมื่อวานเจอเจ้าถิ่นครับผม
นกเยอะ
เขาบอกว่านกเยอะครับผมแต่จากที่ไปก็ในความคิดของพวกผมนะครับผมว่ามันไม่เยอะแล้วครับ
น้อยมากครับ
น้อยมาก
จุดละตัวสองตัว
จอดตรงไหน คือใส่ตรงนั้นแล้วเดินไปไกลๆต่อไม่ได้ครับผมเพราะว่านกมันมีแค่ตัวสองตัว แล้วถ้ามีตัวเดียวเนี้ยก็ให้เจ้าฮาร์ดใส่ก็ไม่ได้ใส่ไปครับผมเพราะ
ไม่ได้ใส่ด้วยซ้ำครับไม่มีที่ใส่
แล้ว สภาพป่าเป็นป่าทึบสูง แล้วก็พื้นที่แคบครับ โดนบังคับถ้าต่อไม่มีกล้องอ่ะต่อได้ครับผมเพราะ
ใช่ ถ้าต่อแบบไม่มีกล้องอาจจะเดินใส่ง่ายมากครับใส่แล้วฟังเสียง
ใช่ ใส่ เดินบนภูเขาอะไรได้แล้วก็ป่า
แต่พอมีกล้องปุ๊บมันหาแผ่นกล้องยากครับ
มันหา มุมยากครับผม
บางทีแสงไม่ได้อะไรไม่ได้บอกเลยว่าใส่ยากมากครับ ไม่คือเห็นภาพสู้กันอะไรเนี่ย
กว่าจะหาเหลี่ยม
กว่าจะหาเหลี่ยมกว่าจะหา
ใช้เวลาหนามุมนานมากนะครับผม
นกกว่าจะหาอะไรเชื่อไหมครับ นั่งรถไกลกว่าต่อนกอ่ะ
ขับรถหาหมายแต่ละจุดนี่ใช้เวลานานกว่าอยู่กับต่อนกจริงๆครับผมเพราะว่าโอ้โห พื้นที่ สภาพนี่สวยนะครับผมเป็นป่าสูงสวยมากเลย
สวยสวยอากาศดีเนี่ยครับชอบเหมือนมาพักผ่อนครับเหมือนมาพักผ่อน
สวยทำเลโคตรสวยเลยป่าสูงแล้วเป็นเหว ลึกชัน แต่นก ไม่ค่อยเยอะเหมือนศรีสวัสดิ์ครับผมศรีสวัสดิ์หรือไซโยกเนี่ยคือ
โอ้มันต่างกันเลย
ใช่
ถ้าถามว่า ผมว่านกยังน้อยกว่า ไซโยกด้วยซ้ำ
ใช่นก
อย่าไปเทียบกับศรีสวัสดิ์เลยครับอย่าไปเทียบศรีสวัสดิ์เลย
น้อยกว่าไซโยกครับผมแล้วก็คือที่นู่นอ่ะถ้าเราลงปุ๊บเราเดินกระจายที2 โล 3 โลบริเวณแบบหลายรอบได้ครับผมแต่ที่นี่ลงตรงนี้ต่อตรงนี้มีนกอาจจะมี 4-5 ตัวครับผมแต่นกดูอ่ะมันมีแค่ตัว2 ตัวครับผม ก็คือถ้าลงแล้วก็ไม่ได้ก็คือไม่ได้ อย่างนี้นะครับ
ต่อยากครับต่อยาก
ใช่มันก็เลยดูว่าได้แต้มยากครับผมจริงๆคือมันไม่ค่อยได้ต่อครับผม
มันไม่ใช่ครับมันไม่ค่อยได้ต่อ
ทั้งวันเมื่อวาน
ขับรถ ขับรถหาไม้ซะส่วนใหญ่เพราะว่าเราเปิดไม้ใหม่ไปเรื่อยๆครับ
ใช่ ใช่มามั่วๆครับผม
แต่ว่าทำไมพวกผมถึงมาต้องแจ้งนิดนึงนะครับเพราะว่าพวกผมไปเล่นนะครับจุดที่ เขาว่าเป็นนกต่อนกขึ้นเร็วนะครับ พวกผมถึงไปนะครับฝากอาจารย์ FC หลายๆท่านนะครับที่แจ้งมาอุบลอุดรทางใต้นะครับ ไม่ได้ไปจริงๆครับ
ไม่ได้เน้นว่าตรงไหนเป็นนกเขาแล้วมีให้ต่อนะครับผมเน้นว่านกดี
เน้นที่ว่ามีประสิทธิภาพครับ
นกดีนกมีคารม แล้วกลับมาเป็นให้เป็นนกต่อได้ครับผมอย่างนั้นนะถึงจะต่อนะครับผม
แต่ที่สำคัญที่ผมเห็นเยอะมากนะครับ เหยี่ยว <laughs>
จริงครับผมมีทุกที่แล้วมี2มีตัว3ตัวบินล่อนแทบทุกที่ครับผมทองผาภูมินี่เนี่ย
เหยี่ยวเยอะมากครับ
โอ้โห นี่ครับ ช่วงสายๆแล้วครับ 7 โมงแล้วกว่าจะได้ใส่เดี๋ยวมาร่วมลุ้นกันนะครับผมจะมีแต้มกับวันที่2หรือเปล่าติดตามกันครับผม หมายแรกเช้าๆช่วง7 โมงครับผม ตอนลงรถมานี่มีนกป่า เสียงกลางขาลมดีมากครับผม อยู่ในภูมิด้านนี้ครับก็เลยเอามาใส่ แต่พอใส่ปุ๊บ นกหายทั้งนั้นโอ้โห เสียของเลย หมายบริเวณนี้ นี่ครับ ที่แรกอะอยู่แถวนี้แหละ แต่ไม่รู้หายไปไหนครับ แล้วก็จะมีนกป่าเนี่ยอยู่ด้านนู้นครับจะเอาเจ้ามหาดำใส่นะครับผม เมื่อกี้บอกมันติดแล้วครับผมแต่ไม่รู้ว่าเป็นตัวเมียหรือเปล่าเพราะเข้ามาใหม่ แล้วก็จะมีนกคูอ่างอยู่ด้านนู้นด้วย นกกระจายหลายรอบ แต่ถือว่าตื่นสายครับนกแถวนี้ ขันอยู่ไกลๆต่างขันอยู่ต่างหมายนี่อยู่ด้านนู้นด้านนี้ด้านนี้กระจายกันไปทั่วครับผม เห็นมีหลายก็ถือว่ามีหลายตัวอยู่ แต่บางตัวไม่สู้นะครับผมบินผ่านล่อนเล่นอยู่ แดดเริ่มขึ้นแล้วครับผม เดี๋ยวเอาลงกันครับผม หมายสองของไอ้สองครับผม ช่วง8 โมงกว่าแล้ว ใส่สองไปเกือบ20 นาทีครับผม โอ้ สองไม่ขันครับอาการหนักครับวันนี้ เฮ้ย แย่แล้วครับ สภาพร่างกายแสดงว่า ยังไม่เต็มร้อย มาวันนี้อาการหนักเลยครับผม ขนปีกร่วงสองข้าง เมื่อ 2-3 อาทิตย์ก่อนครับ ยังไม่ขึ้นยังไม่งอกไม่หายดีครับผม นี่ครับมีนกป่าเนี่ย มาเกาะต้นนี้สองตัว ไอ้สองไม่เห็นนะไม่สนใจด้วยครับผม เนี่ย แล้วก็ต้นด้านหลังนะครับอยู่ใกล้ๆเนี่ย มีนกบินลอยเกาะมา เกาะกิ่งไอ้สองก็ไม่เล่นอีก เกาะอยู่ประมาณ 2-3 ตัวครับแล้วก็เกาะตรงนี้สองตัวเนี่ยเดินมาแล้วไล่ออกไป สองไม่เล่นครับ แย่แล้วครับแบบนี้ ไม่มีนกต่อตัวหลักเล่นแล้วทีนี้ เฮ้ย นี่ครับ ช่วงสายๆแล้วนกเริ่มเงียบหมดแล้วครับผม เจ้าฮาร์ดกับนู่นครับใส่ทางด้านนู้น นกป่าเริ่มเงียบแล้วสายแล้วครับ หนักใจแล้วครับไม่มีนกเล่นแล้ว สงสัยจะได้นั่ง นอนเล่นยาวๆแล้วแบบนี้ โอ้ย หมดอารมณ์ครับแบบนี้ เดี๋ยวลงกันครับผม นู่นครับ นกป่าเข้าไอ้ มหาดำครับผม เสียงเล็ก มีขาลมนะครับผม แต่นกระแวง เข้าข้างพะเนียดแล้วก็อยู่ห่างเป็นเมตรครับ แล้วก็ สู้นะครับผมสู้แต่อยู่ห่างๆพะเนียด แล้วก็ บินไปไล่ขู่นกป่าแล้วก็กลับมา ใหม่มาสู้ใหม่ นี่ครับ ตอนที่มาทีแรกนี่นกต่อขันอยู่หลังกระบะครับผม เขาบินลงจากเขาตรงนี้ครับบนเขาเนี่ยแล้วบินมาเกาะด้านนี้เลย
นกป่าตัวนี้นะครับ
แล้วโต้เลยครับผม
นกป่าตัวนี้ไม่กลัวคนนะครับ
นี่ครับอยู่ใกล้ๆยังไ
น่าจะประมาณ10 เมตรไม่ถึง10 เมตรครับ
ม่หนีครับนกป่าไม่กลัวคนครับผม
บินไปแล้วครับคู่นึง
บินไปด้าน2ตัวครับด้านนู้น นี่ครับ
มาดูตัวนี้ตัวนี้ยังไม่ไปนะครับ5 เมตรแล้วเนี่ย
ตัวอยู่ข้างพะเนียดยังไม่ไปครับผม นกเยอะนะครับผม แต่นกเนี่ยเป็นฝูง เนี่ยบนภูเขานี่ครับบินตามกันสัก10-20 ตัว แต่นกที่มันดุแล้วสู้กันจริงๆเนี่ยมีไม่กี่ตัวนะครับผม นี่ครับ ช่วงสายๆแล้วครับผม ครับผมแล้วก็ช่วงระหว่างเที่ยงนะครับผมแดดมันร้อนครับก็เลย มานั่งพัก หลบแดดครับแดดร้อนมากเลยครับผม นี่ครับ บรรยากาศนกป่าก็เงียบนก ต่อให้พากันพักผ่อนครับผม นี่ครับเดี๋ยวพาดูบรรยากาศ ช่วงเที่ยงแดดร้อนๆครับผม นี่ครับ น้ำไหลลงมาจากเขื่อนจากเขานะครับผม นี่ บรรยากาศดีครับผม หลบแดดช่วงเที่ยงๆครับ เดี๋ยวพัก ช่วงเย็นๆแล้วกลับไปใหม่ครับนี่ครับ ซึ่ง บริเวณนี้มาเมื่อวานนะครับผม ที่อาจารย์ เจ้าถิ่นนะครับผมแกพามาต่อนกบริเวณนี้นะครับ นี่ครับก็เลยมา พักผ่อน เพราะว่าบริเวณนี้ ลมเย็นที่สุดแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูไอ้นะครับไอ้นั่นจะอาบน้ำเล่นแล้วครับนะครับนั่นมันจะอาบน้ำเล่นแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวนอนพักผ่อน หลบแดดเย็นๆแล้วค่อยไปว่ากันใหม่ครับช่วงเย็นนี่ครับ มีนกขันอยู่บริเวณนี้อยู่นะครับ ลอยมา แล้วก็ จะมีเหยี่ยวบินล่อนอยู่แถวนี้ครับบินเล่นอยู่ นี่ครับ บรรยากาศช่วงเที่ยงๆแดดร้อนๆครับผมเดี๋ยวพักผ่อนยาวๆครับ อยู่ กระท่อม ริมแม่น้ำเล่น นี่เล่นครับผม เอานกต่อได้ยินเสียงนกป่าครับนุ่งครับ ขันอยู่กลางหุบเขาครับผม เริ่มสนั่นแล้วครับ ไอ้สองเริ่มอาการดีขึ้นแล้วมั้งครับนะขันอยู่ในกรงแล้ว เมื่อเช้าอาการนะครับ โอ้ตายเลยแย่เลยครับไอ้สอง นี่ นี่โตครับโตนกต่อครับนกป่า เอาว้าวว้าวว้าว เดี๋ยวถ้า เข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวเอาไปใส่ทิ้งค่าเวลาเล่นๆครับผม เดี๋ยว หยุดพักก่อนครับผม ช่วงบ่ายโมงนะครับผม มาพักนกแล้วก็หลบแดดมันร้อนครับผม ก็เลยได้ยินเสียงนกป่าเจ้าฮาร์ดเอาเจ้ามหาดำใส่ทางด้านนู้นครับผมเพราะมีเสียงนกลอย มาอยู่กลางหุบเขาอยู่นะครับผม ส่วนทางด้านนี้ครับ มีนกป่าสองตัวอยู่บนยอดเขานู้นครับผม เจ้าสอง อยู่บนรถนะครับผมอยู่ในกรงได้ยินเสียงแล้วก็ ขันทั้งเรียกทั้งขันโยนครับผม ก็เลยอากาศน่าจะเริ่มดีขึ้นครับก็เลยเอามา ขึ้นไปใส่บนนู้นครับผม ใส่แป๊บเดียวครับเจ้าสองก็เล่นเลย เราขันอยู่พักใหญ่ครับ มีนกป่า นกป่าครับก่ออยู่นั่นครับอยู่ใกล้ กิ่งบนครับผม เหมือนจะกินง่ายนะครับผม สู้ไก่สองนี่ นานครับ แต่ไม่ยอมลงนะครับผม เกาะกิ่งบน นู้น ทีแรกอยู่บนเขานะครับผมอยู่บนยอดเขาสูงนะ แล้วเขาก็บินมาเกาะนี่ครับเห็นแวบๆอยู่ต้นข้างๆเนี่ย แล้วก็มาเกาะ ยอดครับผม เกาะกิ่งด้านบน นี่ครับมาเกาะกิ่งเนี่ย กิ่งเป็นเส้นยาวนะครับทีแรกก็กะว่าจะใส่กิ่งนี้ครับผม แต่พอดีถ้าใส่แล้วเดี๋ยวนกป่าเข้าหลังมันเนี่ยครับพอมันเป็นกิ่งยาว ก็เลยเลือกใส่ทางด้านเนี้ย แต่นกป่าตัวเนี้ยเหนียวรู้ ระแวงพะเนียดครับผม แล้วก็ มีนกอยู่ตัวหนึ่งนะครับผม อาจารย์ที่อยู่ ที่แกพามาเมื่อวานอ่ะ แล้วมี ลุงแกบอกนะครับผมว่ามีนกตัวหนึ่งอ่ะ เคยติดพะเนียดแล้วหลุดตะข่ายครับผม ไม่รู้ว่าเป็นตัวนี้หรือเปล่า แต่เหนียวครับ อยู่บริเวณนี้ไม่ยอมลงหน้าชานเลย แล้วก็จะมีด้านบนนะครับเหมือนจะเป็นหลิวตัน ขันโยนนานอยู่ครับ นู่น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 ครับ นู่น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 สองตัวครับ เกาะนู่นนู่นนู่นหนึ่งตัวครับบินมา โน่นอีกหนึ่งตัวครับ โอ้โหนู่นบินมาอีกครับเนาะ นกไม่บางตัวไม่ยอมลงครับเดี๋ยวไว้ ขึ้นไปยอดเขานะครับ เดินไปยอดเขาแต่อาจจะ ตั้งมุมกล้องไม่ได้นะครับผม เพราะว่าทำเลโดนบังคับครับ โดนกิ่งของบังหมดเนี่ย แหม ไม่ยอมลงด้วยแล้วนกป่านี่มีเยอะนะครับ นกป่ามีเยอะแต่ เป็นนกฝูงครับไม่สู้ มีสู้ไม่กี่ตัวครับนก นี่ครับ แดดร้อนมากครับผม เดี๋ยวนกลงก่อนครับผม ครับผม กลับมาถึงที่พักแล้วนะครับผมพอดีฝนตกครับผม กลับออกจากช่วงบ่าย ที่แดดร้อนนะครับผมก็เลยนั่งพักแล้วก็ขับขี่หาหมายยัน เกือบ5 โมงเย็นครับผม แล้วก็ ฝนตกครับฟ้าครึ้ม จะตกแรงนะครับนี่ครับ นี่ครับ ตกแรงมากครับผม ทีแรกกับ พอนั้นไปใส่นกทางด้านโน้นนะครับผม ในรีสอร์ทด้านโน้นใส่ได้ไม่ถึง5 นาทีครับ ฝนตกไล่ก็เลยรีบกลับมาครับโอ้โหนี่ครับ เพิ่งจะ ตกแรงมากครับผม เพิ่งจะ5 โมงเย็นนะครับผมเนี่ย ฝนตกแล้ว โอ้โหตกแรงมากครับผมสรุปแล้ววันนี้ผมแห้วนะครับผมส่วนเจ้าฮาร์ดได้1 แต้ม ส่วนเจ้าสอง อาการหนักครับเล่นไม่เต็มที่ได้เล่นช่วง เที่ยงก็พอมีลุ้นไปเสียวแต่เจอนกเหนียวครับแล้วก็ไม่เต็มที่ด้วย ก็เลยแห้วไป นี่ครับ เดี๋ยวยังไงร่วมลุ้นให้กันใหม่ครับ พรุ่งนี้วันที่3นะครับผมเดี๋ยวยังไงต้องกลับเข้าที่พักแล้วครับฝนตกแรงมากเลย สวัสดีครับ